โอ้ยใครหล่อใครสวยนี่ทั้งหล่อทั้งสวยทุกคนแหละ ทุกคนเลย
ใจก็ไปตั้งมีดาด้วย
โอ้ยสีมันสวยมากเลย <laughs> เขียวแดง เขียวแดงอ่ะ
ตามแดง
เขียวแดง เขียวแดงอ่ะ
ถ่ายออมแอมด้วย
เออ
เฮ้ย
นะก็เฮฮาทำภาษาไม่มีอะไรหรอก
แล้วทำไมไม่มีหมวกอ่ะ
มอน
หมวกอยู่ในกระเป๋า
แซม แซมครับ ใครอ่ะ เบน เบนครับ เบน
เต้น
ยิ้มหวานหน่อย ดิว ดิว พ่อเธอรอดูรูปอยู่นะ
ไม่ให้
เอาแหม่มยิ้มหวานหน่อย อุ้ยพอถึงเวลาเอาแหม่มจะยิ้มหวานกว่านี้อีกนะ รู้ไหม โอเค หล่อมากพองเบียร์ยิ้มตัวหน่อยลูก พองเบียร์ก็มองคุณครูสิ มองคุณครูสิลูก เอ้ยโอเค เอ้ย อินเตอร์ อินเตอร์ครับ อืม ครับผม อัญชัน ฉีกยิ้มซะเต็มที่เลย ต้นน้ำ ยิ้มหล่อๆหน่อยลูก ยิ้มหล่อหน่อยลูก ไหนแคมไหนแคมหล่อหน่อยแล้ว ว่าไงคะ ว่าไงคะ
อันนี้อันนี้คือฟางของคุณครูเหรอ
อันก็เป็นกวางค่ะ